เคลียร์ หม่องคนบ่เคลียร์ เอ้ย งามแท้วะ โธ่ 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 พุ้นน่ะ เฮีย พุ้นน่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก พุ้นน่ะ เฮ้ย ส่องมา มาพ้อพี่น้องเอ้ย จินดาได้เห็ดถ่านแล้วเด้อ สามดอก มื้อวานนี่อานางลาวได้สี่ดอกกับถ้วยหนึ่งพุ้นเด้อ ส่องไปนำป่านี่ล่ะยาย มีเท่านั้นอีหลีเด้นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดถ่านแล้วบัดนี้ มื้อนี้สิได้แกงเห็ดถ่าน เอ้ย สามดอก สี่ดอกอยู่เด้ล่ะ ดอกน้อยๆ อยู่ใต้ <laughs> ตาหน่ายแท้วันนี้ พ้อเห็ดถ่านแล้วพี่น้อง ตาย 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 ดีใจจังตัวเนี่ย ปู่ย่าเอ้ย พ้ออีหลีเห็ดถ่าน อยากได้เห็ดถ่านได้อีหลีตัวเนี่ย เออ งามขนาด ดอกพอดีพอดีเนาะ ดอกซ้ำนี่ล่ะ มื้อวานนี่อานางได้หาสี่ดอก งามงามพี่น้องเอ้ย ยายกินได้เห็ดถ่านแล้ว เอากระต่ามาใส่ก่อน ส่องเข้าไปแล้วว่า เดี๋ยวเห็น ท่านได้เห็ดอยู่มื้อนี้น่ะ ได้เห็ดหน้างัวเฒ่าจักดอกบุ เป็นบ่มี เป็นบ่พ้อ มันบ่ทันได้ตาเห็นเห็ดดอก อุ้ย ดอกงามงามพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน มื้อนี้ได้เห็ดถ่านเด้อยายกิน สวยก็สวย สวยจังเลยตัวนี้ สวยจังเลย ได้สี่ดอกพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งอีกก่อน